เฮ้ยนี่เรื่องจริงนะเว้ยเขาสักตั้งแต่หนุ่มๆแล้ว โอ้โหเมื่อสมัยวัยรุ่นน่ะก็นักเลง
ไอ้สอง
ตีรันฟันแทงไปทั่ว
ให้พี่เดินสะดวกเถอะ
นี่มีดปืนไม่ได้แดกเขาหรอก จะมีก็มีอยู่แผลเดียวในที่ไหล่เนี่ย
โดนอะไรวะ
เมาตกรถเมล์แถแต่ ไหล่ฉีกเย็บ5 เข็มร้องยังหมา
ไอ้สัตว์ ไม่ต้องเล่าก็ได้
ไหนมึงบอกไม่เจอมันนานแล้วไง
มงคล
อาจจะเป็นลูกค้าก็ได้
กูเปียกเอง
เปียกอะ มันมีเป็นร้อยเป็นพัน
เปียกไงเปียกอะเปียกตัวเล็กๆอ้วนๆดำๆหน้าเด็กๆยิ้มหวานๆไง
อาจจะชื่อเปียกอะ แต่ไม่เกี่ยวกับเราหรอก
กูเปียกอะเปียกสมิธไงเป็นนักเลงคนเดียวกับมึงไงที่รู้จักไอ้ไทยดบลูอะ เฮ้ยที่บอกไอ้เบิร์ดเนี่ย
ไอ้สัตว์ บอกซะหมดเลย
นี่สมเด็จนี่
เกศชัยโย
อุ้ย นี่ครูบา
อ่างทอง
ติดตาใช่ไหมเนี่ย
แสวงหา
นี่เขี้ยวเสือนี่
วิเศษชัยชาญ
อุ้ยนี่เนื้อเงิน
ปราโม
เนื้อชิน
วัดเกาะ
เนื้อนวะ
วัดนางใน
เนื้อโลหะ
วัดตะเคียน
องค์นี้สนิมแดง
วัดมหานาม
อุ้ย อ่างทองทั้งคอน้าเกิดที่ไหนเนี่ย
ประจวบ
1 2มึงเชื่อใจกูเพื่อน
กูเชื่อใจมึง
3
มึงยิงหรือยัง
กูยิงไปแล้ว
ทำไมกูไม่ยิงวะ
กูยิงไปแล้ว
เป็นไงบ้าง
เรียบร้อย
ตายหมด
หนีไปได้
ไอ้ควาย ยิงหมดแม็กแต่ไม่โดนใครเลย
เฮ้ยกี่หมัดแล้ววะ
ตีหมักแล้ว
สี่พ่อมึงเลย ไอ้สินใสไม่ต้องแปดแล้ว
กูไม่เลยนับของไอ้ติ๋ง
เขาให้นับของไอ้สิง
กูไม่เลยเทียไอ้ติ๋งกูเทียเปื้องกู
ใช่แล้ว
มึงมีปัญหาอะไร